ถุงนี้ดูได้ชัดเจนเลยนะครับว่าสั่งมาจาก Amazon ส่วนตัวนี้ก็มาจาก eBay eBay จะไม่เป็นเอกลักษณ์เท่าไหร่ แต่ Amazon จะเป็นเอกลักษณ์แบบนี้ ก็มาดูกันนะครับว่า จาก Amazon กับจาก eBay เนี่ย มันมีลักษณะ อุปกรณ์แตกต่างกันยังไง ของ eBay ใช้เวลาที่นานมาก นานจนกว่านานจนผมไปต้องไปสั่งซื้อของ Amazon มา อันนี้ได้มาก่อนสั่งทีหลัง อันนี้ได้ มาทีหลังสั่งมาก่อนเป็นเดือนเลย เดี๋ยวไปดูข้างในกันครับ ของ Amazon ก็ได้เป็นกล่องแบบนี้ เดี๋ยวเราไปดูของที่ได้มาจาก eBay กัน จับดูแล้วมันมีของกระจายไปทั่วถุงเลย ก็ต้อง แกะตรงเป็นตรงนี้เอา กล่องที่มาจาก Amazon นะครับ ก็จะเป็น กล่องลักษณะแบบนี้สามารถที่จะแง้มเปิดขึ้นมาอย่างนี้ได้เลยนะครับ ก็จะเป็น หัว ยู เอส บี Type C เลยนะครับ เป็นสาย เชื่อมต่อไปยังตัวแบตเตอรี่ดัมมี่ อันนี้ไม่แถมปลั๊กมาให้ ดังนั้นผมต้องไปหาอะแดปเตอร์ที่มันเป็น หัว ยู เอส บี Type C มาดูตัวแบตเตอรี่ดัมมี่กัน ตัวแบตเตอรี่ดัมมี่นะครับ ก็ประมาณนี้ ถ้าเป็นของ Third Party หรือของบริษัทอื่นที่ไม่ใช่ของ Panasonic เองนะครับ ตัวสายเชื่อมต่อมายังตัวแบตเตอรี่ดัมมี่มันจะเป็นแบบนี้ ก็จะยาวด้วย ถ้าเป็นของแท้ซึ่งผมหาซื้อไม่ได้ตอนนี้นะครับ หาซื้อยากมากขาดตลาด ตัวเชื่อมต่อระหว่างสายไฟกับตัวแบตเตอรี่ดัมมี่มันจะเป็นแข็งๆแบบนี้ เพื่อป้องกันการหักของสาย ดังนั้นผมจะใช้ จี ร้อย เป็นตัวหลักในการถ่ายวิดีโอผมก็เลยจำเป็นต้องซื้อมาสองอันเป็นอะไร ก็เลยซื้อทั้ง Amazon แล้วก็ eBay มาเปรียบเทียบกัน ในส่วนของฝั่ง eBay นะครับ ก็เป็นถุงเปิดมาง่ายๆเลย eBay มันก็แล้วแต่ว่าเราซื้อจากใครนะครับ แต่ตัว ของ Amazon ผู้จัดการก็คือ Amazon หรือ eBay มีการฝากขายทั่วไปลักษณะเหมือนกันเลยนะครับ อันนี้สั่งมาจาก Amazon ก็เขียนเป็นตัว A ตัวนี้สั่งมาจาก eBay ก็เขียนตัว E เดี๋ยวดูที่ สายชาร์จนะครับ อ่าอันนี้เป็นหัวแปลงเป็น หัว ยู เอส บี Type A ให้นะครับ ดูครับ ไม่น่าต่างกันเลย น่าจะผลิตที่เดียวกันนะครับ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ความยาวของสายนะครับ ก็ยาวเท่ากัน สิ่งที่ต่างกันก็คือตัว สายเชื่อมต่อนะครับ ไปยังอะแดปเตอร์แค่นั้นเอง เดี๋ยวผมไล่สายให้ดูนะครับ ฝั่ง ยู เอส บี Type A นะครับ สายจะเล็กกว่า ฝั่ง ยู เอส บี Type C สายมันจะใหญ่กว่านิดนึงนะครับ ไล่สายมาฝั่ง ยู เอส บี Type A ก็เจอตัว ปรับระบบไฟนะครับ ก่อน นะครับ ก็ ความยาวลองไล่ดู ฝั่ง ยู เอส บี Type C มันจะหนากว่านะครับ เส้นจะหนากว่า เส้นอยู่ฝั่งนี้นะครับ ไล่จะไล่ไปให้ดูก่อน ฝั่ง ยู เอส บี Type A นะครับ สายสั้นกว่านะครับ หมดแล้ว ส่วน ยู เอส บี Type C ก็จะเจอตัวกรองสัญญาณไฟอยู่ตรงนี้ นะครับ สายยาวกว่าครับผม เดี๋ยวไปทดลอง เสียบเข้ากับตัว จี ร้อย กัน ว่ามันเป็นยังไงนะครับ ว่า หัวตัวนี้สองหัวนี้มันใช้แทนกัน ได้ด้วยหรือเปล่า อยากให้ดูสถานะของแบตเตอรี่ตอนที่ยังไม่ใส่เจ้าแบตเตอรี่ดัมมี่นะครับ เป็นแบบนี้อยู่ เดี๋ยวใส่แบตเตอรี่ลงไป ตัวนี้มันจะหายเหมือนกับเครื่อง จี เก้าห้า ที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ผมก็จะแกะแบตเตอรี่ออกมาก่อน จากนั้นก็ใส่ ฝั่งของ eBay เข้าไปนะครับ เสียบเข้าไปเลย ก็เอาฝั่งที่มันเป็นมีสกรีนสีฟ้าๆตรงนี้นะครับ ไว้ด้านหลังก็ใส่เข้าไป ล็อกเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ หยอดเข้าไปในรูตรงนี้นะครับ มันสามารถแกะได้ จริงๆแล้วผมควรจะแกะก่อนนะครับ เดี๋ยวใช้วิธีดันเอาก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ดันเข้ามาพอดีรูเลยนะครับ สายยาวหน่อย แต่ถ้าเป็นของแท้สายมันจะสั้นนะครับ แต่หาซื้อไม่ได้แล้วตอนนี้ อ่าก็ปิดได้ ประมาณนี้ครับ สายก็จะโผล่อันนี้มันเป็นพลาสติกนะครับเป็นยางพลาสติกตรงนี้ ก็เสียบ สายนี้เข้าไปก็กระชับดีนะครับตอนนี้นะครับผมก็ จ่ายไฟเข้าระบบเรียบร้อยแล้วก็คือเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วผมจะเปิดสวิตช์ขึ้นมานะครับให้เราสังเกตที่หัวมุมแบตเตอรี่นะครับสัญลักษณ์ของแบตเตอรี่จะเป็นยังไง สถานะของแบตเตอรี่เต็มนะครับถ้าเป็นของ จี เก้าห้า สถานะตัวนี้มันจะหายแต่ของ จี หนึ่งร้อย มันแสดงเป็นแบตเต็มก็สังเกตจากตัวนี้หลังจากที่เคยใช้มานี้เป็นรุ่นที่สองที่ใช้แบตเตอรี่ดัมมี่ของ จี เก้าห้า ตัวนี้มันจะหายไม่มีสถานะแบตเตอรี่นะครับผมจะลองใส่แบตเตอรี่ดัมมี่ของทาง Amazon นะครับลองดูว่ามันจะใช้อะแดปเตอร์เดียวกันกับของทาง eBay ได้หรือเปล่าเพราะว่าผมไม่มีหัวชาร์จที่เสียบ ยู เอส บี Type C นะครับจะลองดูว่ามันใช้ได้ด้วยกันไหมถ้าใช้ได้ด้วยกันก็ผมก็จะไม่ได้ซื้อหัวแปลงมาเพิ่มถอดของทาง eBay ออกมา สายมันจะยาวหน่อยนะครับ ถ้าเป็นของแท้นะมันจะสายสั้นกว่านี้เวลาดึงออกมันก็จะรวดเร็ว นะครับ เอ๊ะมันล็อกไม่ค่อยดีมันดึง ออกมามันเด้งออกมาเลยนะครับตัวแบตเตอรี่เนี่ย ไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่ มันน่าจะบางเกินไป เดี๋ยวมาดูของทาง Amazon บ้าง นี่ของ Amazon แน่นกว่าครับโอ้พอๆกัน พอๆกัน ไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่ จากนั้นก็ดัน เข้าไปในรูนี้เหมือนเดิม ก็ต้องดันเข้าไปในรูนะมันไม่ค่อยล็อกเท่าไหร่นะครับอย่างนี้นะครับของทาง เอ่อ third party นะครับก็คือของที่ไม่ใช่ของบริษัทเขาก็จะ ไม่ค่อยกระชับเท่าไหร่ พยายามหาซื้อของแท้เราไม่ได้ก็ ลองดูกันนะครับว่าปล่อยไฟเข้าแล้วมันจะใช้อะแดปเตอร์ร่วมกันได้ไหม ก็เสียบ แจ็คไฟเข้าไป ตอนนี้นะครับผมก็ปล่อยสัญญาณไฟ เข้ามาเรียบร้อยแล้วเปิดสวิตช์ดูนะครับว่าจะใช้อะแดปเตอร์ร่วมกันได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมเคยทดลองใน จี เก้าห้า นะครับเอาของแท้กับของ Third Party มาใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับ จะลองดูว่าของ Third Party ทั้งคู่จาก Amazon แล้วก็ eBay มันจะใช้ได้ด้วยร่วมกันหรือเปล่าเปิดสวิตช์เลยนะครับ สถานะแบตเตอรี่เต็ม เหมือนเดิมนะครับไม่หายก็แสดงว่าใช้ตัวไฟร่วมกันสายไฟอะแดปเตอร์ร่วมกันได้นะครับสรุปนะครับสายที่เป็นหัว ยู เอส บี Type C กับหัว ยู เอส บี Type A ตัวนี้นะครับมันใช้ร่วมกันได้ขึ้นอยู่กับเรามีอะแดปเตอร์หัวเป็นแบบไหนนะครับก็เป็นทางเลือกสำหรับผมและตอนนี้แต่หัว ยู เอส บี Type C นะครับมันจะมีตัวสายไฟที่ใหญ่กว่าแค่นั้นเองจะใช้งานร่วมกันได้นะครับ กับแบตเตอรี่ดัมมี่ทั้งสั่งซื้อมาจาก Amazon แล้วก็ eBay นะครับ ก็น่าจะมาจากที่เดียวกัน เพราะว่าสกรีนเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ ทุกอย่างเหมือนกัน แตกต่างที่สายไฟแค่นั้นเอง ก็เลยซื้อมาดูให้เราได้รู้ว่า เราจะซื้อแบบสายปลายแบบ ยู เอส บี Type C หรือ ยู เอส บี Type A ก็แล้วแต่เรานะครับ ข้อเสียของเขานะครับก็คือว่าแบตเตอรี่ของเขาค่อนข้างที่จะบางกว่าแบตเตอรี่ตัวจริงนิดนึงนะครับ ผมเคยใช้แบตเตอรี่ดัมมี่ของทางของ Panasonic เองที่เป็นของแท้นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ ก็ใช้กับ จี เก้าห้า ตัวนี้มันจะล็อกแน่นดีนะครับ แต่ตัวนี้สามารถดึงออกเมื่อสักครู่ก็เราก็เห็นไปแล้ว นั่นก็ต้องปิดฝาตัวนี้ให้แน่นๆ เวลาเราใส่แบตเตอรี่ดัมมี่เหล่านี้เข้าไปนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวมีอะไรดีๆ ก็จะมานำเสนอให้เราได้รับรู้ต่อไป สวัสดีครับ